วิธีการทำนะครับทำไมเราเรียกว่าตัดรากไร้สารทำไมเรียกว่าถั่วงอกคอนโดนะครับเราจะหยิบขึ้นมาทีละชั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นชั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับชั้นที่หนึ่ง รากจะงามสวยมากนะครับนี่คือชั้นที่หนึ่ง ต่อไป ชั้นที่สอง นะครับ นี่คือ ชั้นที่สองนะครับ
ถั่วงอกคอนโด
ถั่วงอกคอนโดครับ อันนี้ ชั้นที่สาม
ค่ะ
นะครับผมเราเรียกว่า ถั่วงอกตัดรากไร้สารคอนโด ต่อไปเราก็จะมีการตัดรากให้ดูนะครับแล้วก็ใช้มีดตัดนะครับมีดตัดลงไปเลยนะครับนี่คือการตัดรากนะครับ
ค่ะ
ผมว่าอีกเยอะแยะนะครับที่ภูมิปัญญาของชาวบ้านเราหรือว่าบรรพบุรุษเรานั้นได้มีแนวคิดที่ดีนะครับ นี่ก็คือถั่วงอกตัดราก ทีนี้รากอยู่ด้านนี้นะครับทำอย่างไรการทำความสะอาด เราก็ดึงระหว่างตะแกรงออกมานะครับ แล้วก็ขูดนะครับ ขูดนะครับขูดเสร็จ เราก็เขย่าเขย่าแล้วตากแดด ก็ใช้ได้อีกส่วนกระสอบก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ขูดนะครับ ขูด นะครับรากเหล่านี้ก็ขูดนะครับ ก็สามารถกระสอบนี่ซักและล้างแล้วก็ใช้ได้อีกนะครับผม นี่คือการล้างนะครับการล้างแล้วก็จับแบบนี้นะครับเขย่า เราได้ถั่วงอกที่ขาวน่าบริโภคสู่พี่น้องประชาชนแล้วและโดยเฉพาะเก็บได้นานมากเลย ถ้าเราใส่ตู้เย็นนะเป็นอาทิตย์ไม่มีคำว่าเน่า ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใส่สาร เร่งไม่จำเป็นต้องใช้สารฟอกขาวแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างที่พวกเรากำลังบริโภคกันทุกวันนี้นะครับนี่คือเป็นถั่วงอกตัดรากไร้สาร ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้เนี่ยมันจะโตอีกไหมถ้าเราทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ2 ชั่วโมงมันจะออกใบสีเขียวเลย ถึงแม้ว่าตัดรากแล้ว มันก็สามารถเจริญเติบโตต่อให้มองเห็นว่าถ้าหากว่าท้องตลาดเนี่ยใบเหลืองๆเนี่ยพอเรา ปั๊บมันก็เหลืองอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
แสดงว่ามันโดนสารเคมีควบคุมแล้ว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะให้เห็นว่า มันงามได้ยังไงนะครับจะมองเห็นภาพนะครับเนี่ยนะครับผม นะครับผม อันนี้เราเอาออกไว้เมื่อเช้านี้เองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เอาออกไว้เมื่อเช้านี้เองเพราะฉะนั้นพอออกมาปั๊บมันก็จะเกิดใบสีเขียวของเขา นะครับเกิดใบสีเขียวไปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราถือว่ามันเป็น นวัตกรรมใหม่หรือว่าเป็น พืชที่ปลูกง่ายที่สุด
ค่ะ
ใช้เวลาเพียง3 วันสามารถมีอาหารมีเป็นพืชป้อนอาหารป้อนแบบป้อนเรื่องของเศรษฐกิจได้เลยนะครับผมคือตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะท่านผู้ชมว่าทำกันยังไงนะคะนี่เรามาดูผลนะคะผลที่เกิดขึ้นแล้ว วิธีทำ
วิธีทำง่ายๆนะครับก็คืออุปกรณ์นะครับในอุปกรณ์ก็มีถังเป็นถังปูน
ถังปูน
เจาะก้นนะครับ
เป็นเจาะก้น
เจาะก้นตรงนี้นะครับเพื่อระบายน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำ พอเสร็จแล้วก็ อันนี้เป็น ถาดพลาสติก
ค่ะ
เจาะรูให้พุนนะครับ แล้วตัดขอบให้เข้าพอดีนะครับแล้วก็คว่ำลงไป นะครับคว่ำลงไปอย่างนี้เลย นะครับเมื่อคว่ำแล้วก็นำตะแกรงตรงนี้วางลงไป นะครับ วางลงไปแล้วก็นำกระสอบนะครับ กระสอบนี้นะครับวิธีการใส่กระสอบก็คือ พับครึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปั้มลงไปนะครับแล้วก็ อันนี้ แบออกมานะครับผม แล้วก็เอาตะแกรงใส่ลงไปนะครับผมตะแกรงใส่ลงไป ครับผม แล้วก็ติดตามด้วยเม็ดนะครับ เราก็นำเม็ดที่แช่น้ำแล้วประมาณ 6-8 ชั่วโมงโดยน้ำอุ่น
ค่ะ
นะครับมันจะออกรากเราจะเห็นนะครับมีรากขาวออกมาหน่อยๆ
อ่า
นะครับผมจะเห็นขาวจะเห็นรากขาวๆเลยนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็เอามือเกลี่ยนะครับวิธีการเกลี่ยก็คือให้มันหนาเสมอๆกันก็คือสูงประมาณ 2-3 เมตรซ้อนนะครับ ที่เราเรียกกันว่าประมาณ 2-3 เมตรซ้อน นะครับพอเสร็จแล้วก็เอากระสอบทับลงไปเลยนะครับเอากระสอบทับลงไปเลย นะครับอันนี้สมมติว่าได้5ชั้นแล้วนะครับพอได้5ชั้นแล้วก็กระสอบ2ใบ นะครับเอากระสอบมา2ใบ พอกระสอบ2ใบเสร็จก็สามารถลดน้ำได้เลย นะครับ ก็ลดน้ำได้เลยนะครับ วันหนึ่งจะลดประมาณ 5-6 ครั้ง คือ2ชั่วโมงต่อครั้ง 2-3 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับเราก็ลดน้ำ พอได้แค่2วันก็จะได้ถั่วงอก อันโอชะ มาให้บริโภคแล้ว
อันโอชะนะคะ
นะครับนี่คือ การทำถั่วงอกตัดรากไร้สาร แล้วก็เรายังมีผลิตเครื่องให้น้ำถั่วงอกด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาคุยพูดคุยได้นะครับเรื่องของเครื่องให้น้ำถั่วงอก นะครับ
ที่
เบอร์โทรศัพท์เนาะเบอร์โทรศัพท์ก็
ค่ะ
086 132 2 4 0 0 7 นะครับ
อืมค่ะ
086 132 4007 เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องให้น้ำถั่วงอกนิดนึงนะครับ เป็นสังเกตคร่าวๆนะครับ อุปกรณ์ง่าย ๆ ก็คือตัวเนี้ยมันจะมีน้ำประปาเข้ามาแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้
ค่ะ
น้ำจะหยดลงใส่นี้ และอีกส่วนหนึ่งจะเข้ามาอยู่ในถัง แล้วก็มีอุปกรณ์ชักโครกเป็นตัวกำหนด
อืมลูกลอย
พอน้ำ เต็มปั๊บลูกลอยจะล็อกน้ำไว้ไม่ให้น้ำเต็มถัง
ค่ะ
พอตัวนี้เต็มปั๊บตัวนี้ก็จะกระดกเทน้ำทิ้ง พอเทน้ำทิ้งปั๊บ สายตัวนี้ก็จะดึงวาล์วตัวนี้เปิด
อ๋อ
พอวาล์วตัวนี้เปิดน้ำก็จะไหลวิ่งออกมาตามท่อนะครับ เราก็ใช้กระมังเนี่ยวางบนปากท่อนะครับ สมมติว่ากระมังวางบนปากท่อ แล้วเราก็เจาะกระมังให้พุนๆแล้วก็น้ำจะวิ่งเข้ากระมัง แล้วก็เหมือนกับกระจายไปตามถังเลย
ค่ะ
นะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังทำชุดนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับทำมาตรฐานนะครับทำมาตรฐาน อันนี้เป็นแบบจำลองก็คือให้เราดูลักษณะภายในว่าโครงสร้างเป็นยังไง นะครับนี่ก็คือเรื่องของการทำถั่วงอก
อืม
ตัดราก ไร้สารนะครับ